ครับสวัสดีเพื่อนๆ FC ตีผึ้ง อีกครั้งนะครับ วันนี้เราก็ตามมาตีบนเขานะครับ มี คนแนะนำมานะครับ อยู่บนเขาเขาบอกว่าเขามาทำไร่แล้ว เขาเห็น ก็เลยติดตามมานะครับ ก็ทิ้งรังนี้ผมเขาบอกผมไว้น่าจะประมาณ เกือบเดือนนะครับ แต่มองว่าก็ ไม่ได้โตอะไรมากมายครับ เพราะว่า ผมมองว่า มันอยู่บนเขามันก็ หากินยากนิดนึงครับ เพราะว่าตอนนี้ ฝน ไม่ค่อยดีนะครับ ก็ อาจจะดอกไม้ข้างบนนี้ ยังไม่ เท่าไหร่นะครับ ยังไม่ค่อยดี เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูบรรยากาศก่อนนะครับ ก็ ต้องตอกถอยยาวเลยนะครับ นี่มัน อยู่ ในป่ามันก็จะทึบๆนะครับ มันไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวให้ผมขึ้นไปข้างบนเดี๋ยว ผมจะถ่ายให้ดูบรรยากาศอีกทีครับ ก็ ตอกถอยอีกแล้วครับ ก็ กราบสวัสดี เพื่อนๆ FC ตีผึ้งอีกครั้งนะครับ ก็วันนี้ หลังนี้ก็เป็น หลังที่3ของวันนะครับ ก็ หลังนี้อาจจะสูงโหดๆไป สักหน่อย แต่ก็เอาได้ครับ ใช้ได้ผม เดี๋ยว จะ ขึ้นตอกถอยก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับว่า จะเป็นยังไงนะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆ FC ตีผึ้งทุกคนนะครับ ที่ติดตาม เป็นกำลังใจ ให้ผมด้วยดีตลอดมานะครับ ก็อย่างที่บอกครับ บอกว่าผึ้งก็อยากจะได้นะครับ งานในไร่ก็ต้อง ทำ ก็เลย ต้องเจียดเวลา ไปไร่บ้างอะไรบ้าง ก็ ขอให้เพื่อนๆ แล้วก็ลูกค้าทุกท่าน อย่าได้ โกรธเลยนะครับ เพราะว่า น้ำผึ้งก็ หายากตีได้น้อยนะครับ ตีได้น้ำผึ้งน้อยก็ ท่านใดลูกค้าท่านใดอยากได้ ก็ เพราะว่าผม โพสต์แล้วก็ให้ ลูกค้าท่านที่ต้องการติดต่อในใต้โพสต์เลยนะครับ หรือว่าทักแชทนะครับ เพราะว่า ถ้าไม่ ติดต่อมาเลย ผมลงประกาศขายในหลายที่นะครับ เพราะว่ามัน ลงประกาศขายแล้วมันก็ ไม่แน่นอนว่าจะอยู่ ได้หลายวันนะครับ เพราะว่า การลงประกาศขายมัน คนทั่วไปนะครับ มันก็เลย อาจจะขายได้ไวหรืออาจจะขายได้ช้า ก็ ขึ้นอยู่กับ ความต้องการของลูกค้านะครับ ก็เดี๋ยว ไปเจอข้างบน ต้นเลยนะครับ เดี๋ยว ไปเจอข้างบนครับ โอ้โหรังนี้ดุพอสมควรนะครับ ต้อง ตอก ถอยไปยังไม่ทันถึง กิ่งเลยนะครับเพิ่งตอกถอยไป ได้สัก เดี๋ยวขอจุดครบก่อนครับ ตัว ยุ่งมากครับ เดี๋ยวขอจุดครบสักพักนะ ต้องจุดครบ ที่พื้นเลยนะครับ เพราะว่าตัว ลงนะครับ เพิ่งตอกถอยไปได้1 2 3 4 5 6 7ลูกเองครับ ยังไม่ได้ผ่านก่อน้ำเลยครับ มันก็ แตกลงมาเลยครับ ก็เดี๋ยว ขึ้นใหม่ครับ พยายามใหม่ เดี๋ยวไปเจอข้างบนครับ นะครับเพื่อนๆก็ปิดตาสวยนะครับ แต่ว่าผึ้ง ดุจริงๆนะครับ หลังนี้ผม โดนไปน่าจะ 6-7 ทีแล้วครับ โดนที่ขานะครับ เพราะว่ามันแตกมาก่อนนะครับ ก็ ไม่เป็นไรครับ มันก็ต้องมี พลาดกันบ้างครับ แต่ว่าหลังนี้สีทองทั้งหลังเลยครับ สวย สวยงามนะครับ ก็เดี๋ยว หลังนี้จะเอาหลังลงเลยนะครับ เพราะว่าอยู่บนเขาก็ไม่เอาไว้แล้วครับ โอ้ยน้ำเยอะจริงๆนะครับ เพื่อนๆ ก็ ขอให้ขวัญๆหน่อยนะครับ หลังนี้เพราะว่ามัน ผึ้งมันดุจริงๆนะครับ ก็ ขอบคุณเพื่อนๆ FC ทุกคนนะครับที่ติดตามนะครับ ก็ให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศนะครับ ภายนอก ก็นี่ เข้ามาพอสมควรนะครับ ก็เดี๋ยวผมขอปาดก่อนนะครับเพราะว่ามันต่อยกันใหญ่นะครับ ก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe ให้กับช่องล่าประสบการณ์บายนายเบียร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ